สวัสดีทุกคน เช้าวันสุดท้ายที่ rovaniemi เราจะมา ที่ฟาร์ม Raitola ฟาร์มนี้เขามีทั้ง reindeer แล้วก็ husky เรายังไม่อิ่มใจกับสองอย่างนี้เราจะมาอีกรอบ หวังว่าจะแบบรู้สึกว่ามันแบบใกล้ชิดมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยไปตะกี้ไม่รู้เจ้าของหรืออะไรเขาลงจากรถมาพอดีเขาบอกว่าเอ่อสามารถ take tour ได้มีตอนเที่ยง reindeer sleigh ที่แบบให้ขับเองหรือเปล่าไม่รู้ว่าฟังประมาณนั้นอะสามห้ายูโรต่อคนน่าจะเป็นอันที่เราเคยคิดจะจองตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วตอนนั้นยกเลิกไปฟาร์มนั่นแหละ แล้วก็ต่อด้วย husky ด้วย ประมาณกิโลหนึ่งแล้วก็มีพวกขนมน้ำให้กินอะไรเงี้ยป่ะไปดูกัน ฟาร์มเนี่ยตรงนี้เขาน่ารักเนาะเหมือนหิมะตกเล็กๆอู้ย
ที่ Raitola Farm สามารถจองกิจกรรมผ่าน raitola.fi ได้เลยครับ หรือใครจะซื้อแพ็กเกจที่ฟาร์มก็ได้เลยนะครับ ตอนที่พวกเราไปเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเยอะก็เลยซื้อที่ฟาร์มเลยครับ พวกเราซื้อแพ็กเกจทั้ง reindeer แล้วก็ husky นะครับ รวมแล้วก็คนละ เจ็ดสิบ ยูโรนะครับ เป็นแพ็กเกจ farm visit แล้วก็ short ride ครับ เมื่อซื้อแพ็กเกจแล้วก็มาชมวิธีการสาธิตและการสอนขับ reindeer จากพนักงานกันครับ พอเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะพร้อมขับ reindeer กันแล้วครับ
Varmeen. Harandaa.
Thank you.
No vet se paras nimi.
ไปแล้วครับ น้อง reindeer เขารู้ทางของเขาเองนะครับ นี่เชือกต้องถือตึงๆไว้ ว้าว นี่ถ้าเราอยากให้ไวก็ตึกๆนะ ใช้เชือกตีที่ตูดนะ อันนี้เขาก็จะตามของเขาไปเอง หลังจากขับ reindeer เสร็จนะครับ ทางฟาร์มก็จะมีน้ำเบอร์รี่ร้อนๆ และก็ขนมปังบริการ พร้อมทั้งบรรยายและตอบคำถามเรื่องต่างๆของ reindeer ด้วยครับ สุดท้ายก็จะมีกิจกรรมแจกใบขับขี่ reindeer ให้ด้วยนะครับ วัน christmas ปีนี้เจอกันนะเด็กๆ พวกเราจะขับ reindeer พาซันตาคลอสไปส่งของขวัญให้นะ ตอนนี้เราจะไปฟาร์มฮัสกี้กันต่อ
ฮัสกี้ตะกี้อันนี้ก็คือเราเดินมาจากคนละทางแล้ว อันนี้ที่เราเข้า reception ไป reindeer นี่แล้วก็กลับมาอีกทางหนึ่ง ได้ยินเสียงน้องปะ
ใช่
อ้าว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 
น่าจะอยากวิ่งมาก โอ้ reindeer วิ่ง
เฮ้ยเอ้ยน่ารัก reindeer เนี่ย
They are the baby reindeers, the female.
อ๋อ อันนี้ female reindeer เขา female reindeer ไม่ทำงานนะเขาบอกเมื่อกี้
<laughs>
ใช่ท้องอย่างเดียว
อุ้ยมันน่ารัก
This is why I like to work with the reindeer.
อ่า
Dogs are too loud.
เออเยอะน้อยโอ้มีเยอะอะ
คือเรา โอ้เยอะมาก เยอะมาก บางตัวก็นี่มารอ
มีตัวนี้ชื่นมาก You ready?
Yeah.
อ่านี่
<laughs> ไปแล้วที่นี่เราไม่ได้ขับเองนะครับ
เ
นี่ทางเป็นแบบทาง้สั้นๆนะครับ
ย
โอ้
เราติด ด
เยี
วันนี้เราไม่ต้องพลมีพลขับ
้
อ๋อ นี่ไงตรงนี้ husky farm ที่ตะกี้เราเดิน จบแล้ว น้องน่ารักจังเลย ยาเฟ อุ้ยอุ้ย ชนชน พายุ กลับแล้วว้าว ว้าว เย้ เราไปเล่น husky ride รอบที่สองที่ rovaniemi คราวที่แล้วเราเล่นที่ซาริเซกาเนาะ
ใช่
แต่ตรงนี้มันเป็นฟาร์มเล็กๆ ก็ได้นั่งสองกิโลเอง แต่ว่าสองกิโลก็โอเคนะ
ไกลอยู่
ดีกว่าที่คิดคนละสามสิบกว่ายูอ่ะ
ใช่
คุ้มมากแล้วเขาให้บินโดรนด้วยอะ
ใช่
เขาแล้วคนที่นี่คือ nice มากตั้งแต่ reindeer แล้วก็มา husky คือแบบ ต้องมานะ บอกเลย เนาะ
ใช่
คนละอารมณ์กันน่ะ แล้วตรงเนี้ยเขาก็มีเป็นฟาร์มแบบเนี้ย
ที่เหมือนกับเราจะได้ชมวิวเลย เราไม่ต้องขับ
เออใช่เพราะที่นี่เขาขับให้
<laughs> เออ
ก็ดีคนละแบบเพราะว่าแบบขับเองก็มันดี
ใช่
แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ก็คือถ้ามีเวลาแนะนำก็ลองแบบสองแบบเลยเนาะ โอเค
ตอนนี้หนาวมือมาก
ใช่ตอนนี้มือแข็งมาก <sighs> เนี่ยอันนี้คือคนที่พา ตะกี้เมาส์กับเขา เขายังเด็กอยู่เลยอ่ะ โอเคเราไปเล่นกับน้องหมาก่อน โห วิ่งกันมันมาก อ๋อ นี่คือตัวที่เพิ่งกลับมาเหรอ โอ้โห โอ้โห
เอ้ยเข้ากรงแล้ว
เข้าบ้าน โอ้ยมีชื่อด้วย
ข้างล่างเป็นพ่อกับแม่
ข้างล่างเป็นพ่อกับแม่
แล้วด้านตัวเลขเป็นปีพศที่มันเกิด
If you want, you can try saying
มันดูเป็นตัว
ปินตู
โอ้
เออน่ารักอ่ะ โอ้ they are super hungry. โอ้ That sound. That
What are you doing? ดูตัวนั้นที่เป็นหมาป่ามากเลยเนาะ
อืม
โอ้โอ้ มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยทำไมร้องงั้นอ่ะ
Hello.
ฮัลโหล
ครับที่นี่เขาจะเป็น husky น่าจะเป็นพันธุ์ดั้งเดิมของเขาอะที่แบบ มีกำลังแข็งแรงไว้ใช้สำหรับลากอะ
ใช่
siberian husky
ที่สวยๆหน้าตาสวย
อ่าที่สวยๆอะมันน่าจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ มันน่าจะได้แค่ความสวยงามเขาก็เลย อาจจะไม่นิยมเอามาลากสเลแบบเนี้ยเออ
ๆใช่แต่แบบเนี้ยก็น่ารักนะ
โอเคน่ารักใช้ได้นั่นแหละหมาน่ารักดีมันรู้สึกเป็นมิตรกับทุกคนเลยเออ่
เออน่ารัก ใช ทำไม
เดี๋ยวเราไปที่ร้านโคตาโฮวีนะครับ
เดินกันไปก่อนเลย จะเป็นร้านที่มีซุปแซลมอนที่เคยดูรีวิวมา แต่ว่า ร้านปิดสี่โมงอาจจะรอดไหม ตอนนี้ก็น่าจะสามโมงค่ะ Hot chocolate ลองกิน ลองกิน hot chocolate ดูก่อน แต่มันก็คงเหมือนเหมือนกันหมด แต่ที่นี่มันแบบกินร้อนๆแล้วมันดีอะ
คล้ายๆน้ำที่เราเพิ่งกินมาแต่ใส่ครีมชีส
ส่วนอันนี้เป็นน้ำ glögi มันจะเป็นน้ำใสๆอย่างนี้ เขาบอกว่ามันเป็น tradition drink ที่กินตอนช่วง christmas จะเหมือนไวน์แต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์ มัน เหมือนที่ไปกินที่ร้าน grilled salmon วันก่อนอะมันจะเป็น berry juice ที่ใส่ cinnamon เนี่ยกลิ่น cinnamon ชัดมาก ถ้าใครชอบ cinnamon อะแนะนำนะ ร้านนี้ต้องมาดูเป็นไง เนี่ยเนี่ยสีเป็นเบอร์รี่
อืม
อืม อันนี้เปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็หอม cinnamon
เออใช่
อะไร
ร้านแซลมอนทำไมหนาจัง แซลมอนเหมือนไม่ใช่ เป็น
อืม สดชื่นอยู่ที่เนี่ยต้องกินน้ำอุ่นคือแบบ
อันนี้เขาแบบดูไฮโซ
สดชื่น รอของขาว ซุปแซลมอนมาแล้ว ดูสิ ซุปแซลมอนมาพร้อมกับขนมปังและเนย ก็ซุปแซลมอนน่าจะเป็นมันเป็นแบบ creamy soup อะ ลองตักให้ดูเนาะ
ได้
อื
อ๋อ
ม ลองชิมเลยนะ อันนี้เอามันฝรั่งก่อน อืมอืมอืมหอม
ไงบ้าง
อร่อย อืม อืมอืม อร่อยเดี๋ยวกินแซลมอนดู อันนี้คือแซลมอนกับ ผักคือผักอะไรนะ
มัน
ผักชี อืม
อุ๊ยอร่อย
อืม
ขนมปัง มันฝรั่ง
อืม
อาจจะใช่นะ
เมนูนี้อร่อยมาก แครอทเขาไม่รู้ทำไงอ่ะ หอมมากหวาน
สั่งว่าอะไรอ่ะ
แล้วก็มันหวานก็อร่อยลองดูเนี่ยมันหวาน เห็นปะอันเนี้ย มันหวานอร่อย แครอทก็อร่อยแล้วก็เหมือนตรงนี้อะไรไม่รู้อ่ะเป็นเครื่องมันอ่ะอร่อยตัวแซลมอนก็อร่อย อร่อยมากเมนูนี้ดีมากซุปแซลมอนก็ดีมาก
สำหรับ อี พี ถัดไปเราต้อง bye bye rovaniemi และเดินทางไปยังเฮลซิงกิกันแล้วครับ ในวันนี้เราจะพาเดินเที่ยวเล่นกันในตัวเมืองเฮลซิงกิกันครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
SEAYA
แล้วเจอกันบ๊ายบาย
แล้วเจอกัน